สองข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ข้อที่เก้า มีอยู่สามพจน์สันนิษฐานได้เลยว่า น่าจะแยกเป็นสองวงเล็บแน่นอน เวลาแยกแบบสองวงเล็บที่ผมสอนไปคือเราจะดูจากเครื่องหมายตัวหลังก่อนอันดับแรก ข้างหลังเป็นลบ ไม่ต้องดูตัวหน้าใช่ไหมครับ ถ้าข้างหลังเป็นลบเมื่อไหร่ เราใส่ทั้งบวกและลบได้เลยนะครับ ตัวหน้าคูณตัวหน้าเป็นตัวหน้า x กำลังสองอะไรคูณกันแล้วเป็น x กำลังสอง ง่ายๆเลยครับ ก็คือ x กับ x แน่นอน ตัวหลังคูณตัวหลังต้องเป็นตัวหลังแน่นอนครับ อะไรคูณกันแล้วได้ยี่สิบบ้างล่ะครับ ยี่สิบหนึ่ง สิบสอง แล้วก็ ห้าสี่ มีอยู่สามชุดให้คุณเลือก ว่าเราจะใส่ชุดไหนลงไป แต่ก่อนอื่นจะใส่ชุดไหนต้องมาดูเงื่อนไขก่อน มันต้องคูณได้ยี่สิบและลบกันได้ อันนี้มีแต่ตัวแปรตัวเลขคืออะไรครับ หนึ่งครับแน่นอน และลบกันได้หนึ่ง คูณได้ยี่สิบและลบกันได้หนึ่ง ตัวไหนลบได้หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอก แต่ละวงเล็บเครื่องหมายต่างกัน เวลาคุณใส่ตัวเลขต้องระวังนะครับ มาดูเครื่องหมายตัวนี้ครับ มันเป็นการ ลบ ถ้าเป็นตัวลบ แสดงว่าตัวมากจะต้องไปอยู่ที่เครื่องหมายลบ ห้ากับสี่อะไรมากกว่ากันล่ะครับ ห้ามากกว่า แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นห้า ตรงนี้ต้องเป็นสี่นะครับ ก็จะได้เป็น x บวกสี่ คูณกับ x ลบห้า นะครับ ข้อสุดท้าย ต้องมีสามพจน์ แยกเป็นสองวงเล็บเลยครับ เครื่องหมายตัวหลังเป็นลบ เครื่องหมายตัวหลังเป็นลบ ไม่ต้องดูตัวหน้าครับ ปิดไปได้เลยครับ ถ้าเห็นข้างหลังเป็นลบเมื่อไหร่ เราจะใส่ทั้งบวกและลบทันที หรือจะใส่ลบแล้วค่อยบวกก็ได้ แต่ต้องมีทั้งบวกและลบนะครับ ในแต่ละวงเล็บ ตัวหน้าคูณตัวหน้าเป็นตัวหน้า ก็จะคืออะไรครับ m กับ m m คูณ m เป็น m กำลังสอง ตัวหลังคูณตัวหลังก็ต้องเป็นตัวหลัง อะไรคูณกันได้สิบบ้างนะครับ สิบหนึ่ง และ อะไรครับ ห้าสอง จะใส่ชุดไหนมาดูเงื่อนไขตัวตรงกลางก่อนครับ คูณได้สิบลบได้สาม คูณได้สิบลบได้สาม ชุดไหนลบได้สามนะครับ นี่ชุดนี้ลบได้สาม แต่เวลาใส่ อย่างที่บอกเครื่องหมายมันต่างกัน มาดูตัวนี้ก่อนครับ เครื่องหมายเป็นอะไร เป็นลบ ถ้ามันเป็นลบ เราจะเอาตัวมากไว้ที่ลบ ตัวไหนมากครับ ห้า งั้นตัวนี้ก็เป็นลบห้า ตัวนี้ก็เป็นบวก สอง นะครับ เป็นไงครับสำหรับการทวนวันนี้